Fast Track เลยยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณคุณจ๋ามากๆเลยค่ะวันนี้คือดีใจมากๆตอนแรกคิดว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว เราเดินออกไปแล้ว แต่สุดท้ายมาตือเรียกกลับมาก็ตอนแรกตกใจค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นพอกลับมาเห็นคุณจ๋ายกก็ดีใจกว่าเดิมอีกค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ
เป็นไงบ้างคะกับการ
หนึ่งคำชมที่ป้าตือชมเลยบอกว่าสวยและเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
เพราะอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือเราก็ไปทำการบ้านมากับคุณแม่ด้วยนะว่าแบบเราจะมาในลุคไหนแต่งหน้าทำผมแบบไหน แล้วก็ด้วยเราก็ดูแลสุขภาพดูแลหุ่นแล้วก็จริงๆก็ไปทำหน้ามาด้วยถ้าเกิดให้พูดตามตรงก็คือไปทำหน้าผากเพิ่มมาค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้ดูดีขึ้นค่ะ
ก็คือจริงๆไปพัฒนาตัวเองมานั่นแหละ
ค่ะ
ให้มันกลับมาในรูปแบบที่มันดีขึ้นกว่าเดิม เราก็ไม่อยากให้แบบว่ากลับมาแล้วก็เออหมีก็คือหมีหมีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้กลับมาแล้วดูพัฒนาขึ้นบุคลิกภาพดีขึ้นสวยขึ้น แล้วก็ดูมีทัศนคติที่ดีขึ้น
แต่ว่ากลับมารอบนี้โหมกตัวแรงเลยว่าเป็น เป็นคนส่งน้องเลย
คือจริงๆ เอาจริงเราต้องขอบคุณหลังบ้านหลาย ๆ คนของหมีภู ขอบคุณ แม่เล็ก ขอบคุณพี่กอล์ฟพี่ท็อปหรือแบบใครที่อยู่หลังบ้านเขาอะไรเงี้ยที่แบบให้โอกาสเราในการแบบส่งลูกอย่างเต็มที่จริงๆสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะอย่างอย่างปีที่แล้วโมพูดเลยว่าเออโอเคโม support เพราะว่าเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เนาะเขาหายไปเพื่อพัฒนาเราก็ไปดูลู่ทางต่างๆว่าเราเราจะทำยังไงให้ออกมา perfect ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าปีนี้วางกลยุทธ์ให้กับหมีภู ยังไงบ้างคะ เอาให้ถึงมงเลย
เราก็คือรวมกลุ่มแล้วก็ เอ่อโมก็เราก็เอาทีมหลังบ้านของเราอะเนาะแล้วก็คุยกันเลยว่าแคมเปญนี้เราจะวางแผนยังไง ลูกเขาจะใส่ออกมาในเวอร์ชั่นไหนให้มันดีที่สุด เดินยังไง พูดยังไง speech เป็นยังไง ภาษา ทัศนคติความคิดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆปรับกันไป ก็เดี๋ยวจะพัฒนาเรื่อยๆค่ะ ก็วางไว้แล้วว่าทุกอย่างต้องเป็นขั้นบันได เราจะไม่ก้าวกระโดดแล้วก็ไป drop ทีหลังเราต้องก้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ให้ผู้ใหญ่เห็นความพัฒนาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่า grooming กันมีการแบ่งหน้าที่กันด้วยประชุมครั้งใหญ่ด้วยเหรอคะ
ค่ะ ก็แบ่งเราแบ่งหน้าที่กันว่า
ค่ะ
โอเค เอ่อมาดู ลุคหมีเป็นอย่างนี้นะหมีเก็บตัวเราต้องใช้อะไรบ้างชุดยังไง เราขอสปอนได้จากที่ไหนบ้างเขาใส่อะไรสวยอะไรไม่สวยก็ต้องก็ต้องมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหมีภู
คือยังติดขัดหรือว่ายังคิดว่ายังต้องปรับหรือว่าจูนในจุดไหนอีกคะ
จริงๆ หนูหนูกับหมีภูอะโมกับหมีภูเองก็ เราเจอกันตั้งแต่ก็ยอมรับเจอตั้งแต่นางร้ายไทยแลนด์จนดูแลกันมาถึงทุกวันนี้ก็คือมีอะไรลูกก็บอกหมดพรุ่งนี้เดี๋ยวฝากด้วยนะคะมีไปออกรายการก็ ลุกเลิกอะไรก็ดิฉันค่ะ
มีพูดแล้วคะจะลบภาพเดิมๆยังไงบ้างกลับมารอบนี้ดีกว่า
ฝากด้วย
ค่ะก็จริงๆคือถ้าเกิดให้พูดถึงครั้งที่แล้วใช่ไหมคะตัวตนหนูอาจจะไม่ได้ชัดมากแต่พอมาครั้งเนี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูอยาก present ความเป็นตัวตนหนูไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจจิวเวลรี่หรือว่าฟาร์มแมวหนูอยากจะเสนอให้ทุกคนได้เห็นว่าโอเคที่หนูหายไปสองปีอ่ะหนูกลับไปโฟกัสกับธุรกิจมากขึ้นแล้วทำให้หนูอะเติบโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาบนเวที
ใช่
Miss Tiffany อีกครั้งหนึ่งค่ะ
มาในลุค business girl ด้วยเป็น
ใช่คือ
ใช่ค่ะ
คือเป็นได้หลายอย่างเป็นได้หลายลุคเอาไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ All Star ได้เลย
ใน part ของ Business Girl หมีภูทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็พอหลังจากที่ประกวดครั้งที่แล้วใช่ไหมคะแล้วพอสองปีมาเนี้ยหนูหนูรู้สึกว่าหนูจะต้องกลับไป run ธุรกิจเองเพราะว่าปกติธุรกิจจิวเวลรี่มันเป็นของคุณแม่แต่ทีเนี้ยพอหนูกลับไป run ธุรกิจเองแล้วก็มีคุณแม่เป็น backup หลังเพราะคุณแม่ก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเพชรหนูก็ต้องขอคำแนะนำจากคุณแม่แล้วพอมันกลับไปมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นแล้วมันก็สอนเราหลายๆอย่างที่หนูบอกไปอะค่ะเมื่อกี้ว่ามันทำให้หนูมีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะทำมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาสองปีนี้จนวันนี้หนูกลับมามันก็เหมือนกับการพัฒนาตัวเองไปในตัว
หลังจากที่ประกาศชัดเจนว่าเราลงทิฟฟานี่เรียบร้อยแล้ว เหมือนกับว่ามงจ่อหัวแล้ว
อันนี้ก็ตื่นเต้นนั่งกรี๊ดกันอยู่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
กดดันไหมคะ เออ กดดันไหมคะ
ก็ถามว่ากดดันไหมก็จริงๆอาจจะมีความกดดันเล็กน้อยแต่พอเรารู้จักที่จะเตรียมตัวค่ะมันความกดดันมันก็หายไปเพราะรู้สึกว่าโอเควันเนี้ยเราเตรียมตัวมาดีแล้วเราทำเต็มที่แล้วสุดท้ายผลไม่ว่ามันจะเป็นยังไงขอให้เราทำเต็มที่หนูก็โอเคแล้วค่ะแล้วหนูก็
แปลว่าหลังจากนี้โครงการเราจะชัดขึ้นด้วยไหมครับเพราะว่าหลายคนจับตามองแล้ว
ก็จริงๆบอกเราเราคุยกันนะคะว่าทุกอย่างต้องทำให้ให้ให้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆทำจริงแบบ ไม่ไม่เอาดีแต่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ให้เขารันไปเรื่อยๆ
อ่ะมีภูฝากพี่ๆนางงามหมดเลยตอนนี้หลังจากนี้ค่ะ
ได้ค่ะก็หลังจากนี้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หมีภูนะคะเมื่อกี้ได้ fast track ไปแล้วก็แปลว่าเข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายไปแล้วยังไงขอฝากกำลังใจแล้วก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมีภูในรอบต่อๆไปจนถึงวัน final ด้วยนะคะรับรองแล้วก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ส่วนของโมล่ะคะ อยากจะบอกอะไรหมีภูและอยากจะบอกอะไรกับแฟนนางงามบ้างคะ
เอาบอกกับแฟนนางงามก่อนก็คือฝากหมีภูด้วยนะคะอยากให้ปีนี้เป็นปีของเขาสักที เอ่อส่วนตัวหมีเองก็หมีเขาคงทำเต็มที่ก็อยากให้ทุกคน cheer up เขาเยอะๆคอยโหวตคอยมาเชียร์คอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากวาสิตาไว้ด้วยนะคะทุกคนส่วน ส่วนส่วนถ้าจะให้บอกลูกก็คือจริงๆเราบอกกันตลอดว่ามีอะไรคือเราก็ support กัน แล้วก็อยากให้เขาไปไปเรื่อยๆ เพียงแค่ว่าอย่าดื้อแล้วก็เชื่อฟังนิดนึง
ดื้อไหมคะดื้อไหมคะ
<laughs> ก็คือ เอาจริงๆเขาเป็นคนเขาเป็นเด็กไม่ค่อยดื้อเวลาเขามีอะไรเขาจะมีเหตุผลให้เราว่าเขาอยากทำแบบนี้แบบนี้ โมถึงบอกว่าปีเนี้ยอยากส่งเขาจริงๆ เพราะว่าเขามีความเป็นตัวเองทัศนคติเขาเปลี่ยนไปเหมือนเขาโตขึ้น แล้วก็ด้วยลุคบุคลิกภาพต่างๆ เราคิดว่าเขามีศักยภาพที่เขาจะไปถึงมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แอบลุ้น แต่เราก็ให้โจทย์ไปก่อนว่า ไม่รู้แหละปีนี้หมีต้องทำให้ได้ให้อยู่ใน top สามก่อน อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้ มงไม่มงเราก็ดูศักยภาพอีกทีเพราะว่าผู้เข้าประกวดหลาย ๆ คนก็เก่งไม่แพ้กับหมี เพราะฉะนั้นก็อยากให้หมีสู้กับตัวเองด้วย สู้กับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไหน ๆ คุณจ๋าก็ยกแล้ว อันนี้ต้องขอบคุณพี่จ๋าจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เอ่อวันนี้เราดีใจแต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมันคือแรงกดดันที่ ที่ผู้ใหญ่ยกให้แล้วอ่ะ เราก็ต้องทำให้เขาไม่ผิดหวังทำให้แฟนนางงามไม่ผิดหวัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูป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 ก่อน